สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว RYOKO นะครับ วันนี้มีเหยื่อขนาด สี่สิบ กรัม กับ ยี่สิบ กรัมนะครับ นี่ลักษณะตัวเหยื่อนะครับ ในกองนี้ก็จะมี ยี่สิบ กรัมกับ สี่สิบ กรัมนะครับ มีทั้งหมด หก สีนะครับ สีตามรายละเอียดตรงนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ RYOKO Chibibi ชื่อเรียกยากนิดนึงนะครับ Chibibi สีนะครับ ที่ตามในคลิปนี้เลย ทั้งหมดมี หก สีนะครับ ตาเบ็ดสำหรับตัว ยี่สิบ กรัมนะครับ จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ส่วน สี่สิบ กรัม จะใช้เป็น หนึ่ง โอ นะครับ ส่งสโลว์นะครับ ประมาณนี้นะครับ